ประเมินว่าคุณทักษิณจะกลับมาเคลื่อนไหวทางการเมืองช่วงสงกรานต์หลังสงกรานต์เนี่ยการเมืองมันจะไปกลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่า
ผมว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนนะ การขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวทางการเมืองของใครก็ตาม นะครับถ้าเราเป็นประชาชนที่มีความสนใจ ในเรื่องของ สถานการณ์ทางการเมืองแล้ว เรามีประสบการณ์ เราสามารถให้ใช้ประสบการณ์ของเราให้คำแนะนำนะครับให้ฝ่ายการเมืองไป คิดพิจารณานะครับแล้วก็ท่านบอกว่าท่านทักษิณท่านก็ทำบทบาทอยู่เพียงเท่านี้ให้คำแนะนำ ประสบการณ์ของคนเป็นนายกรัฐมนตรี ที่ มีความนิยม นะครับเป็นอันมากแล้วก็ประสบการณ์ของการเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งทางด้านครอบครัวทางด้าน ประกอบธุรกิจ สิ่งเหล่านี้เราไม่ควรให้มัน หายไปกับตัวคนคนนั้นใช่ไหมท่านก็เอาประสบการณ์เหล่านี้มา เล่าให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานฟัง
นะ
ผมเคยตอบเรื่องนี้ไปแล้ว ท่านไม่ได้สั่ง ท่านไม่สามารถที่จะสั่งการรัฐบาลได้ท่านไม่สามารถที่จะสั่งการ ในทางการเมือง ได้เพราะว่ามันมีกฎหมายมันมี รัฐธรรมนูญบัญญัติอยู่แต่สิ่งที่ท่านได้พูดออกมาที่เท่าที่ผมติดตามมันก็เป็นเรื่องการแชร์ประสบการณ์ เหมือนผมทุกวันนี้ผมก็เริ่มแชร์ประสบการณ์ บอกให้คณะกรรมการบริหารชุดใหม่ของพรรคภูมิใจไทย ว่าสมัยก่อนเนี่ยรุ่นพ่อรุ่นลุงรุ่นอาเนี่ยเขาเจออย่างนี้เขาทำกันยังไงเขาต้องใจเย็นเขาต้องกลืนเลือดเขาต้อง นิ่งนะครับหรือเวลาต้องตอบโต้ต้องตอบโต้ในจังหวะจากคนยังไง แต่นั่นก็เป็นการพูดนะว่าถ้าเป็นอาทำแบบนี้ถ้าเป็นพ่อพ่อทำแบบนี้ ส่วน คนที่รับผิดชอบพรรคในวันนี้คณะกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทย ยุคนี้ท่านจะทำไม่ทำอันนี้เป็นเรื่องของท่าน แต่ท่านจะรับฟังหรือไม่รับฟัง นะครับก็เป็นเรื่องของท่านแต่เราก็ได้พูดไปแล้ว ผมคิดว่าถ้าเราคิดแบบนี้ก็จะมีความสบายใจใครได้ประโยชน์กลับมาอีก ประชาชนได้ประโยชน์จากการที่มีคนที่มีประสบการณ์มากมายมหาศาลมาคอย ให้ข้อคิด